รายการ Happy Map เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สนับสนุน Happy Map ช่วงที่ 1 โดย True Move H 3G Plus Ford Focus ใหม่ ใหม่ Spon Crunch Green Tea Latte เทรนด์ใหม่ของชาเขียวต้องเคี้ยวได้ fantasy ไต้หวัน เบอร์1 wholesale ไต้หวัน สายการบิน China Airlines Happy Map ทริปนี้บินลัดฟ้ามายังไต้หวัน ที่ขึ้นชื่อว่ามีอากาศที่ดีที่สุดในทวีปเอเชีย กับทริปนี้ Happy Map Fantasy Trip in taiwan ทริปนี้ของเราพิธีกรสาวและทีมงาน Happy Map ออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ พร้อมเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวน ด้วยสายการบิน China Airlines ซึ่งเป็นสายการบินประจำชาติของไต้หวันครับ สำหรับการเดินทางไปยังไต้หวันนะครับจากประเทศไทยนั้นเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆแหมเผลอแป๊บเดียวนะครับก็มาถึงแล้วล่ะครับท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวน พร้อมกันแล้ว สาวน็อตโตะทีมงาน Happy Map และก็ขาดไม่ได้นะครับสำหรับทริปนี้อาหลงแห่ง fantasy ไต้หวัน พร้อมกันแล้วก็เดินทางกันต่อเลยครับ ไปยังเมืองผูหลี่ เปิดทริปกันด้วยเมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีอากาศที่ดีที่สุดของไต้หวันครับ
คุณผู้ชมพูดตรงๆนะ เราก็พยายามจะแบบว่ามาเดินดูเที่ยวอะไรส่วนตัวกรุ๊ปเข้าไปกันแล้วกับพี่อาหลง ไม่รอด ดูแล้วเพราะว่าข้อมูลอะไรต่างๆ นานาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่า
คนอย่างเรามาเที่ยวเนี่ยมันมาตัวคนเดียวมันไม่รอดจริงๆเดี๋ยวขอตามหาพี่อาหลงนิดนึงว่าเขาไปไหน แล้วรับรองว่าข้อมูลของวัดแห่งนี้เนี่ยเต็มๆใน detail เนี่ยคุณผู้ชมได้รับรู้ไปพร้อมกับน้องโตแน่นอนเดี๋ยวไปตามหาพี่อาหลงกันค่ะ
อาหลงค่ะอาหลงเจอแล้ว พี่อาหลงสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
นี่คือโลสวัสดีทำเป็นทางการ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม หลงไม่ใช่หลงทางนะคุณผู้ชมหลงตัวนี้แปลว่ามังกรครับในภาษาจีนกลางครับ
อ๋อ คือจะต้องเรียกอาหลงเฉยๆหรือว่าต้องมีพี่เข้ามาหรือแบบไหนคะ
อย่างนี้นะครับคำว่าอาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบเท่าภาษาไทยนะครับแปลว่าไอ้เลยครับ
อ้าวตายละ
ทุกวันนี้เรียก
อุ้ยเรียกไอ้หลง
ไอ้หลงไอ้หลงเลยครับ
อุ้ยจริงเหรอคะ
แต่คำว่าอาในภาษาจีนที่เทียบเท่ากับไอ้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นคำหยาบครับ
ค่ะ อ๋
ในไต้หวันเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าของชื่อ
อ
เขาอนุญาตให้คนอื่นเรียกเขาว่าอาแล้วหรือไอ้เนี่ยก็ถือว่าเรียกได้เลยครับไม่ใช่คำหยาบ
อ๋อบอกก่อนนิดนึงพี่หลงเป็นลูกครึ่งนะคะไต้หวันแล้วก็ไทยเกิดที่ไต้หวันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกกันว่าในทริปตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเรื่องราวของไต้หวันเนี่ยเอาเป็นว่า
ครับ ครับ ครับ
เราต้อง เป๊ะแน่นอน
เอาล่ะครับ Happy Map ตลอดเดือนนี้สนุกแน่ๆครับ ยิ่งได้กูรูลูกครึ่งไต้หวันอย่างอาหลงแฟนตาซีไต้หวันที่พูดภาษาไทยได้อย่างชัดเป๊ะขนาดนี้มาร่วมทริปด้วย เติมสุขเต็มอิ่มกับ Happy Map ได้แน่นอนในช่วงหน้าครับ แต่สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่รอคำใบ้เพิ่มเติมเพื่อชิง Package ที่พักสุดหรูจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันที่ประเทศไต้หวันนะคะ แต่ว่าน็อตโตเนี่ยก็จะไม่ลืมค่ะที่จะให้คำใบ้กัน จัดไปค่ะกับคำใบ้แรก เป็นดอกไม้ที่บานในช่วงหน้าหนาวของประเทศจีนคำใบ้ที่ 2 ได้รับการขนานนามว่าเป็นสามสหายแห่งเหมันฤดู เอาละค่ะส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ กับช่องทาง SMS ค่ะง่ายๆค่ะเพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบนะคะส่งมาที่ 4806699 รับรองว่าดาษดารีสอร์ท2 วัน 1 คืนอยู่แค่เอื้อมค่ะ
ใหญ่มากค่ะ
ท่านจะมาประสูติเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5องค์ถัดไปของกัปนี้อีก 2,500 ปีข้างหน้า
เกาะที่เล็กที่สุดในโลก ข้างหน้านู่นแล้วอยู่ข้างหน้านู่นเล็กจริงๆที่นี่คือวัดพระถังซัมจั๋ง
สนับสนุน Happy Map ช่วงที่ 2 โดย Pantene Total Damage Care ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทองขวดเพชร แข็งแรงไม่แตกง่าย อร่อยเหมือนเหมือนเดิม เนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจาก Nature Gift
นี่เหมือนพระสังฆจายหรือเปล่าคะ
นะครับทางมหายานนะครับเราเรียกว่าพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์
แต่ไม่ใช่พระสังฆจายด้วย
ถ้าเกิดว่าทางพุทธของเราทางเถรวาท
ค่ะ
นะอาจจะเทียบเท่าสังกัจจายได้ท่านจะมาประสูติเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5องค์ถัดไปของกัปนี้อีก 2,500 ปีข้างหน้า สังเกตครับใบหน้าของท่านยิ้มแย้มนะครับแล้วถุงทางที่ท่านเหยียบอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ อ๋อนั่นคือถุง
คือ ถุงที่ข้างในเนี่ยแบกรับภาระความกังวลอะไรต่างๆอยู่ในนั้น แต่ท่านบอกว่าอีก
เข้าใจละ
2,500 ปีข้างหน้าเนี่ยเราไม่มีความกังวลพวกนี้เราเอาถุงวางไว้แล้วก็เหยียบมันไว้ 2,500 ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเราเกิดในยุคของท่านเนี่ยทุกคนไม่มีความทุกข์เลยทุกคนมีแต่ความสุขเท่าเทียมกันหมด
ค่ะ เอาละ เอาละแล้วจนถึงวันนี้ทุกคนก็มีความสุขได้สุขอยู่ที่ใจอะคุณผู้ชม ใหญ่มากค่ะแล้วหลายคนก็ต้องสงสัย
นี่คือเสาของพระอุโบสถครับแทนที่จะเป็นเสากลมๆหรือเสาเหลี่ยมๆทางวัดก็แกะสลักออกมาเป็นท้าวจตุโลกบาลท้าวจตุโลกบาลเนี่ยท่านประทับอยู่ที่สวรรค์ที่ใกล้กับโลกมนุษย์ที่สุดท่านจะประทับทิศเหนือใต้ออกตก
คะ อ๋อ ค่ะ
บนสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวสงสัยนิดนึงฮะนี่คือพยายามดูอยู่แล้วก็จะเห็นว่า คือองค์ท่านน่ะ ใหญ่กว่าประตู
จริงๆแล้วนะครับไม่ได้เอาเข้ามาเป็นองค์อย่างนี้เลยเอาเข้ามาเป็นหิน ทั้งหมด ชั้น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 มาต่อที่นี่เสร็จแล้วมาแกะแบบละเอียดที่นี่
ทีนึง ถามนิดนึงพี่อาหลงเวลาทั้งนั้นเวลาขององค์เทพกับเราเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนครับแล้วแต่ด้วยสวรรค์แต่ละชั้นก็มีอายุไม่เท่ากันใน1วันและ1คืนบนโลกมนุษย์
ต่างกัน ของเราเนี่ยแหละ
จะเท่ากับ50ปีของท่านท้าวจตุโลกบาล
เพราะฉะนั้นหนึ่งวันของเราจงหมั่นทำความดีเข้าไว้นะคะ
เพราะว่า คิดดูว่าชีวิตของเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยถ้าคิดว่าเฉลี่ยมีอายุ100ปีเนี่ย
จ้ะ
มันนิดเดียวเองเพราะว่าข้างบนเข้าไปเป็นพันปีละ
ใช่
เพราะนั้นชีวิตของเรามันสั้นมาก
จริงจริงจริง สั้นมาก
ในแต่ละวันเราจงทำความดีเอาไว้ให้เยอะที่สุดทำกรรมดีเอาไว้
ถูก
ที่วัดนี้เนี่ยมีไร่มีสวนเป็นของตัวเองด้วยต้องปลูกผัก
ปลูกผักแล้วมาทำอาหาร
เพื่อ ใช่ครับใช่ครับทำอาหารกันเองมีห้องครัว ที่นี่เนี่ยเรียกว่าพระนะครับจะต้องทำหน้าที่ทุกอย่างเลยพระปลูกผักเองหุงหาอาหารก็ทำเองทำความสะอาดทำเองรถของวัดเองก็ยังมีอู่ของวัดซึ่ง
จริงเหรอ เอาช่างมา
ช่างก็คือพระนั่นแหละครับจีวรของท่านก็ตัดเองครับ
พระ
พระทางมหายานต้องช่วยเหลือสังคมเพราะฉะนั้นพระต้องทำเป็นทุกอย่างเวลามี
อ๋อเข้าใจละ
เกิดภัยพิบัติเกิดผู้ประสบภัยเนี่ย
ค่ะ
วัดไต้หวันเนี่ยจะต้องออกไปช่วยเหลือประชาชนครับเพราะฉะนั้นพระจึงต้องทำเป็นทุกอย่างครับ
เราจะเห็นความต่างของแต่ละนิกายแต่ละประเทศแตกต่างกันไปแต่พุทธศาสนาก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันและเชื่อว่าทุกศาสนาก็เหมือนกันจุดมุ่งหมาย
จุดหมายปลายทาง
ที่เดียวกัน
อยู่ที่เดียวกัน
โอ้โหสุดยอดมาจากข้างนอกก็แบบ
เป็นไงบ้างครับคุณนาโตะ ความรู้สึกที่มาที่วัดแห่งนี้
ขอบคุณมากขอบคุณพี่อาหลงที่ทำให้แบบถือเป็นการเปิดทริปที่แบบว่าเจ๋งมาก
<laughs> ใช่ครับ นะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปที่ Sun Moon Lake ทะเลสาบสุริยันจันทราเป็นไฮไลท์หนึ่งไฮไลท์ในทริปนี้เลยนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังมากอยู่กลางเกาะไต้หวัน
Sun Moon Lake โอ้โห ตื่นเต้นไปเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาไปเลยค่ะ
อย่าเสียเวลาเราไปกันเลยดีครับ
สาว NOTTO ของเราก็ขยันจริงๆเลยนะครับกับการที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆแต่ขยันแบบนี้นะครับอาจจะไม่มีเวลาดูแลสุขภาพของตัวเองมากนักแต่ไม่เป็นไรครับเพราะ Happy Map วันนี้มีเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพและอยากสดใสแบบน้องเกลยุวทูตสุขภาพหมอวีต้าจากเนเตกิฟเคล็ดลับของ Happy Map วันนี้จะมีเคล็ดลับอะไรมาบอกกันไปฟังกันเลยครับ
ผู้คนในสังคมในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็คนในครอบครัวจำนวนมากเนี่ยเขามีปัญหาสุขภาพเพราะว่าเขาไม่มีเวลาที่จะเตรียมอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วก็เราก็คิดว่าถ้าเราสามารถช่วยคนให้ มีสุขภาพที่ดีสุดท้ายเขาก็จะมีความสุขซึ่งกาแฟเนี่ยนะบางคนเนี่ยไม่ดื่มเพราะว่าเขาดื่มไม่ได้ใช่ไหมเขาแพ้คาเฟอีนเราก็เลยทำตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือมอลวิต้าซึ่งมีรสช็อกโกแลตนะซึ่งเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยเพราะว่ามันเป็นรสชาติที่หอมอร่อยมันไม่มีรสขมอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เขาอยู่ๆเอาไปให้เขาทานเขาอาจจะไม่ทานเราก็เลยบอกถ้ามียุวทูตนะที่น่ารักแล้วมาเชิญชวนให้ผู้ใหญ่ลองทานดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อลองไปสักเดือน2เดือนเนี่ยสุขภาพเขาดีขึ้นอย่างแบบเห็นชัดเนี่ยก็จะทำให้เขาสามารถที่จะดื่มได้ตลอดและสุดท้ายเขาจะมีชีวิตที่ แข็งแรงไปตลอดอายุขัยของแต่ละคนนะครับ
เอาละครับก็ได้เคล็ดลับดีๆกันไปแล้วนะครับเรื่องสุขภาพยังไงก็สำคัญนะครับเพราะว่าการมีสุขภาพที่ดีทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นด้วยยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ข้างหน้านู่นแล้วอยู่ข้างหน้านู่นเล็กจริงๆ
พระถังซัมจั๋งเนี่ยท่านมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์
เพลงที่เขาร้องอยู่เนี่ยแปลว่าอะไรอันนั้นก็คือใบละ10 บาท
ครับ เนี่ยใบละ10 บาท
สนับสนุน Happy Map ช่วงที่ 3 โดย Olympus Pen To Love To Share To Touch Happy Photograph ซื้อง่ายขายฟรีที่ Delfish Ambipearl
เดี๋ยวเรากำลังจะไปชมนะคะเป็นล่องเรือทะเลสาบสุริยันจันทราจะเป็นยังไงเดี๋ยวพร้อมแล้วไปกันเลย
เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมเกาะที่เล็กที่สุด
ในโลก ข้างหน้านู่นแล้วอยู่ข้างหน้านู่นเล็กจริงๆ เดี๋ยวเรามา ทวนคำใบ้กันหน่อยดีกว่าที่จะมาลุ้นนะคะ Package ค่ะดาษดา รีสอร์ท 2 วัน 1 คืนนะคะสัมผัสบรรยากาศค่ะดินแดนแห่งดอกไม้ที่นั่นดาษดา รีสอร์ทปราจีนบุรีจ้ะ
มาทวนคำใบ้กันดีกว่าค่ะสำหรับคำใบ้แรกนะคะมีอยู่ว่าเป็นดอกไม้ที่บานในช่วงหน้าหนาวของประเทศจีนคำใบ้ที่2ได้รับการขนานนามว่าเป็นสามสหายแห่งเหมันฤดูส่งกันเข้ามาค่ะง่ายๆค่ะกับช่องทาง SMS นะคะเพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบนะคะส่งมาที่ 4806699 มาลุ้นกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ไปตะลุยแดนดอกไม้เหมือนกับน็อตโตที่ดาษดารีสอร์ท2วัน1คืนส่งมากมีสิทธิ์ลุ้นมากค่ะ
เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะทริปของเราค่ะ Fantasy Trip in Taiwan
จะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างต้องติดตามจ้า
ถึงแล้วที่นี่คือ
วัดพระถังซัมจั๋งเราได้ยินกันมานานแล้วเนี่ยไซอิ๋วนะพระถังซัมจั๋งอย่างนี้ตือโป้ยไก่แบบนี้นี่คือวัดพระถังซัมจั๋ง จะเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันไปเลยตื่นเต้น ก็จะได้ยินเพลงประกอบเนาะเพลงประกอบก็เป็นเพลงไม่ไต้หวันนั่นแหละเร้าใจมากเลยแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวถามอาหลงดีกว่าเดี๋ยวหาอาหลงอีกทีนึงถามอาหลงเพลงแปลว่าอะไรโอ้โหเข้ามาเป็นวงหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับไซอิ๋วหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องขอถามอาหลงนิดนึง
พี่อาหลง
อ๋อครับ
สงสัยมากเลย
ครับ
เพลงที่เขาร้องอยู่เนี่ยแปลว่าอะไร
เพลงนี้นะฮะเป็นเพลงของชาวเผ่านะครับชาวเผ่าที่อาศัยอยู่ริมรอบทะเลสาบสุริยันจันทรามีชื่อว่าชาวเผ่าเศร้าจู
ค่ะ เอาเศร้าจูโอ้ยเศร้าเลย
นะและเขาก็ทำอัลบั้ม
ทำอัลบั้มด้วย
เอง
จริงเหรอ
และแล้วก็ขายเอง
เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่อาหลงและน็อตโตะนะครับ จะพาคุณผู้ชมขึ้นไปสักการะรูปเคารพของพระถังซัมจั๋งที่อยู่ด้านบนแล้วล่ะครับ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
ก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่นะ
เราผ่านมากี่ขั้นนะบันได
โอ้ไม่รู้อ่ะพี่อาหลงหนูไม่รู้จริง
ประมาณ 127ขั้นเท่านั้นพระถังซัมจั๋งอยู่ด้านในครับไปดูเลยดีกว่าครับ
ไปดูเลย
นี่คือพระถังซัมจั๋ง
เรา อ๋อพระถังซัมจั๋งตัวจริงหน้าตาเป็นไง
ท่านมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์
อ๋อค่ะ
เมื่อสมัยราชวงศ์ถังเป็นพระที่ จักรพรรดิถังไท่จงนะครับให้ท่านเดินทางไปที่ชมพูทวีปเพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมายังแผ่นดินจีน
อยากจะทราบส่วนตัว
ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงสงสัยกันบ้างล่ะว่ามันมาพูดถึงพระถังซัมจั๋งอย่างที่เราได้ยินกันมาก็จะมีตือปุ้ยไก่มีเฮ่งเจีย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออย่างนี้ครับพระถังซัมจั๋งเนี่ยท่านมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์กล่าวขานกันว่าเนื้อของพระถังซัมจั๋งเนี่ยถ้าใครได้ทานจะเป็นอมตะก็เลยเป็นจุดที่เอามาทำเป็นละคร แล้วก็ได้แต่ง้เติมตือโป๊ยกายหงอคงเข้าไปเพื่อเป็นบอดี้การ์ดระหว่างที่ท่านเดินทางไปเชิญพระไตรปิฎกจากชมพูทวีป
โอ อ๋อ พระไตรปิฎก เข้าใจตรงนี้ล่ะ
แต่ตัวพระถังซัมจั๋งน่ะท่านเดินทางด้วยเท้า ไปกลับจากชมพูทวีปเอาอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมายังแผ่นดินจีนใช้เวลาเดินทางทั้งหมด17ปีครับ
โอ้ยตายแล้วคุณพระคุณเจ้า
สมัยนั้นถ้ามีรถไฟหัวจรวดนี่ก็คงแป๊บเดียว
ก็คงอาจจะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
2ชั่วโมง3 ชั่วโมงปื๊ดเดียวถึงสำหรับพระถังซัมจั๋งนะครับกล่าวไหว้ขอพรเรื่องความอดทนนั่นเอง
โอ้โห
เพราะท่านใช้ความอดทนมากเดินทางไปกลับจากแผ่นดินจีนไปชมพูทวีปถึง17ปีเป็นตัวแทนความอดทนนั่นเอง
อ๋อ
ข้างหลังเราเนี่ยแหละครับเกาะที่เล็กที่สุดในโลกเป็นเกาะศักดิ์สิทธิ์ของชาวเผ่าครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของชาวเผ่า
ใช่ครับล้อมรอบทะเลสาบตรงนี้เป็นพื้นที่ของชาวเผ่าแล้วเกาะนี้มีชื่อว่าเกาะลาลูเต่า
ที่ แล้ว มีร้านของขายอะไรไหมคะขนมนมเนยอะไรแบบนั้น
มาถึงที่นี่
ค่ะ
วัดพระถังซัมจั๋ง
จ้ะ
มีของว่างชื่อดังอยู่อันหนึ่งใครที่มาถึงที่นี่จะต้องชิมทุกคนเลย
ใครที่ไม่ชิมไม่ถือว่าพลาดไหมคะ
ถือว่ามาไม่ถึงวัดพระถังซัมจั๋งด้วย
แหมอาหลงพูดซะขนาดนี้นะครับน็อตโตะซะอย่างไม่ลองคงไม่ได้แล้วล่ะครับงานนี้
เข้าไหมเนี่ย
คือพูดตรงๆว่าเราก็ไม่รู้ว่าเพลงที่ได้ยินเนี่ยเราจะเต้นออกมาเป็นท่าไหนดีแต่มันก็กึ่งๆเหมือนมีความเป็นไทยอยู่อะไรอยู่แบบนั้น
นะครับ เป็นเพลงชาวเผ่า
พอเป็นเพลงชาวเผ่าเพลงชาวเผ่าทางด้านนู้น
ครับ น่าจะรำวงก็น่าจะเข้า
ใช่ค่ะทีนี้ยังไงต่อดีคะพี่อาหลง
นะครับ นี่ครับของว่างที่เราพูดกันไว้เมื่อสักครู่นี้ไง
เหมือนหยุดเต้นไม่ได้อ๋อของว่าง
เนี่ยครับที่เขาเข้าแถวกันซื้อนี่แหละครับไข่ต้มใบชามันคือไข่ต้มใบชา ไข่ไก่ต้ม
กับใบชา
คล้ายๆพะโล้แต่ในนั้นมันมีอะไรมากกว่านั้นมีทั้งใบชามีทั้งเห็ดหลินจือมีทั้งเห็ดหอมแล้วก็สูตรลับเฉพาะของอาม่า
คนนี้
อาม่าคนนี้ครับ
โอ้
อาม่าขายมาตั้งแต่อายุ20 ตอนนี้ 70ใช่แล้ว
ตอนนี้ 50 ปี โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยนี่ขอบอกเลยนะใครที่ติดตามเป็นแฟนรายการ Happy Map เนี่ยจะเห็นน็อตโตะเนี่ยอัพภาพไอ้ไข่เนี่ย เห็นว่ามีขายในเซเว่นแล้วน้องโตก็เขียนไปว่าไข่อะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นไข่พะโล้แต่ไม่ใช่
เซเว่น
แล้ว
ก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้รสชาติไม่เหมือนต้นตำรับที่อาม่าทำกลมกล่อม
คือในเซเว่นไม่มีขายจริงๆที่น้าโตพูดนั่นแหละแล้วอันนี้ไม่ได้นัดหมายกับพี่อาหลงเลยแล้วพอวันนี้พี่อาหลงบอกว่าเนี่ยน้าโตเนี่ยมีของอะไรนู่นนี่นั่นอะไรต้องกินรองท้องแล้วปรากฏว่าเป็นไอ้ไข่ที่น้าโตโพสต์ลงไปในอินสตาแกรม
มีขาย
ฟองละ10ค่าเงินของที่นี่ก็จะประมาณ
1 NT ไต้หวันก็ใกล้เคียงกันกับเงินบาทไทย
ตีเป็น 1 บาทง่ายๆใช่ไหมคะง่ายๆง่ายๆ
เทียบเท่าได้เลยใช่ง่ายๆได้เลย 1 ต่อ 1 นะครับ
เพราะนั้นก็คือใบละ10บาท
เนี่ยใบละ10 บาท
ก็คืออันนี้พี่อาหลงเขาก็แจกนะคะในกลุ่มเราทุกคนเลยแล้วเดี๋ยวไปชิมกันบนเรือแต่น้องโตแบบว่าใจร้อนอ่ะมันอยากรู้เพราะว่ามันมีข้อข้องใจมาตั้งแต่วันนั้นแล้วไงที่เห็นขายในเซเว่นอยากรู้ว่าไข่ต้มใบชารสชาติเป็นยังไง ขอชิมขอชิม เป็นเหมือนไข่ต้มนะคะรสชาติแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมแบบสมุนไพร
ทานง่ายสบายแต่รับรองมันจะมีกลิ่นแบบมันจะไม่ได้หวานแบบไข่พะโล้เรานะฮะมันจะเป็นแบบจืดๆเค็มๆแบบนั้น
รสชาติดีค่ะอร่อยมากใครที่มาไต้หวันจัดกันไปเลย
เพลิดเพลินมาก ๆ ค่ะกับเมืองผูหลี่ นี่เป็นเพียงแค่วันแรกของเรานะคะกับทริปนี้ Happy Map Fantasy Trip in Taiwan แต่ว่าเวลาของเราในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับพี่อาหลงกูรูในเรื่องของการท่องเที่ยวแห่งแฟนตาซีไต้หวัน ขอบคุณ China Airlines ค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีทุกๆท่าน และขาดไม่ได้เลย ขอบคุณแฟนๆรายการ Happy Map สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่ไต้หวันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน